สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนมะม่วงหิมพานต์อีกแล้วนะคะ มาเก็บมะม่วงหิมพานต์ค่ะเพื่อนๆ ยังไม่หมดนะคะ น่าจะประมาณอีกรอบหรือสองรอบก็น่าจะหมดแล้วอะค่ะ ราคาเม็ดดิบนะคะ ตอนนี้พ่อค้านะคะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 22 บาทค่ะ จากเดิมนะคะสตาร์ทอยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาท ลดลงมาเหลือ 25 บาท ปัจจุบัน 22 บาทค่ะเพื่อนๆ ราคาค่อนข้างต่ำนะคะ ปีนี้ ซึ่งในส่วนของสวนเรานะคะ ก็ผลผลิตก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็เลยแปรรูปเองอะค่ะ ปีนี้ ที่สวนมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานหลากหลายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นดอกก้าน หรือหน่ออีลอกหน่ออีลายค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ลงเลยนะคะ แต่ว่าก็พอแทงหน่อนะคะ ให้ได้กินน่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกไว้ผสมผสานนะคะ อยู่ที่สวนมะม่วงหิมพานต์ของเรา ปลูกไว้บริเวณรอบโคนต้นน่ะนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยแทงหน่อนะคะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หน่ออีลอก หน่ออีลาย หรือว่าดอกก้านของเราอะค่ะ เราปลูกเราขยายพันธุ์นะคะ จากเมล็ดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆกำลังแทงหน่อเต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกก้านนะคะ หน่ออีลอก หน่ออีลาย เราปลูกไว้บริเวณรอบโคนต้นของเขาอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำเซาะนะคะ เนี่ยค่ะทำให้เห็นหัวของเขานะคะ <laughs> เหมือนบุกอะค่ะเพื่อนตระกูลบุก นี่คือหัวของเขานะคะ พัฒนาจากรากอะค่ะ รากของเขาเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราจะไปขยายพันธุ์ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เมล็ดนะคะ จากดอกก้านนะคะ พอเข้าปีที่3ปีที่4นะคะ ก็จะเป็นดอกก้านนะคะ ถ้าเราไม่กินยอดเขาหรือดอกเขาอะค่ะ มันก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ให้เรานำไปขยายต่อ ซึ่งส่วนของเรานะคะ ก็ทำการขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะคะ ของดอกก้านค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆหน่อเล็กหน่อใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของหัวนะคะ แล้วก็ดินนะคะเพื่อนๆนู่นยาวแล้วนะคะ เขาจะทยอยแทงนะคะเพื่อนๆจะไม่แทงพร้อมกันนะคะ เราก็จะทยอย เก็บ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือแก่แล้วนะคะนี่จะเป็นดอกก้านแต่ว่าเขาจะแก่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่เราจะไม่เก็บ เพราะว่าเขาแก่แล้วเราจะปล่อยให้ ดอกของเขาอะค่ะ เป็นเมล็ดให้เราอะนะคะตรงนี้ค่ะที่ จะ เป็นเมล็ดให้เราทำพันธุ์ทำขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ บริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่แก่แล้วนะคะ ก้านนี้ ดอกก้านค่ะ1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นนะคะเป็นพืชตระกูลบุกค่ะเพื่อนๆแถวบ้านเรานิยมรับประทานมากๆเลย ปลูกในเชิงค้าขายก็ได้นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะไม่พอจำหน่ายนะคะ เราก็เก็บไปทำกับข้าวบ้างแล้วนะคะ บางส่วน แต่บางส่วนเราก็เก็บไว้ขยายพันธุ์นะคะ นี่ก็แก่แล้วนะคะดอกนี้ ลักษณะแบบนี้เราก็จะไม่เก็บแล้วนะคะเพราะว่า แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะกินก็พอกินได้นะคะแต่ว่า เราจะเอาไว้ ขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็รออีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะก็เก็บได้นะคะยอดเขาสั้นอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทยอยแทงนะคะ ตามใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะเราปลูกไป รอบโคนต้นทุกต้นเลยนะคะ ดอกก้าน แบบนี้นะคะที่เราจะเก็บไปรับประทานค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แบบนี้กำลังรับประทานเลยนะคะยังไม่แก่ ก้านยาว ตรงสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะคือเราจะเก็บแบบนี้ไป แต่ส่วนใหญ่นะคะชุดนี้ก็ กำลังจะ แทงหน่อนะคะเพื่อนๆลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะเพิ่งจะเริ่มแทงนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังแทงหน่อเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ จะไม่แทงพร้อมกันนะคะ หน่อของเขา เนี่ยค่ะ ส่วนของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆ เราปลูกจากเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่สองก้านนี้กินได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ
บนต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราก็นำมดแดงนะคะ มาปล่อยไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ปีนี้นะคะ เราได้กินไข่มดแดงจากต้นมะม่วงหิมพานต์แล้วนะคะ รังไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แต่ไข่เยอะมาก ปีนี้ได้กินแล้วนะคะ ปีแรกเลยค่ะ นี่นะคะรังของเขา ต้นมะม่วงหิมพานต์ของเราค่ะ เราปล่อยมดแดงด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะเอาไปแค่พอแกงใส่ดอกก้านนะคะ ผลผลิตจากสวนของเราค่ะ ทยอยปล่อยนะคะ แล้วก็ทยอยปลูกค่ะสวนมะม่วงหิมพานต์ของเรา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับการรับชมอะค่ะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่สนใจอยากจะทำการเกษตรแบบผสมผสานเหมือนกับเรานะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ